สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาถ่ายคลิปอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการทานอาหารอีกแล้วนะคะ ไม่เกี่ยวกับการเล่น
มาเร็วมาไหมอ่ะ
เอาลืม เอาอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่นะคะ
ฮัลโหล
อยู่นี่นะคะแล้ว
นี่ค่ะ
อ่านว่าอะไรป๊อกกี้
เฮ้ยทางนี้ป๊อกกี้รสมัทฉะชาเขียวนะคะ
เป็นบิสกิตแท่งเคลือบรสชาเขียวนะคะ เราไม่เคยทานก็เลย
เลยจะมารีวิวค่ะ
ก็จะมารีวิวกันนะคะ ไม่เดือดร้อนนะคะ โอเคค่ะ
พูดถึงเขาดีไหมก่อนตอนเขาดู
ไม่รู้อะ
พูดดีมั้ง
ตอนนี้เห็นว่า เอ๊ะ หายไปอีกคนนึงนะคะ ก็คือ
คุณนุ่นนะคะ
คุณ นุ่นณชา คุณนุ่นดารวรรณพุ่มยิ้มนะคะ
คุณนุ่นนะคะ
ก็เราไม่ได้เชิญเขามานะคะ
โอ้ยนั่งครับฝรั่งทำไม
เราแกะแล้วนะคะ
มา
อะไรอะ What's this? Did we do go day? เรามาแกะกันแล้วนะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านของ
คุณตาของดิฉันค่ะ เริ่มกลิ่นเข้ามาแล้วนะคะ
<laughs>
กลิ่นชาเขียวค่ะ
แกะไม่ได้
โอ้ แกะไม่ได้แล้วไม่บอกฉัน
โอ้โอ้
กระจายเป็นโกโก้ครันช์นะคะ
ไม่ มาช่วยเก็บก่อน
5 วิ หอมอ่ะน่าดมดิ
หอมนะคะนี่ค่ะหอม
เหมือน กินเหมือนผงนมเด็ก
ใช่เหมือนจริงๆเขาเคยดมกลิ่นของนมของไปน้ำอ่ะเนี่ยกลิ่นอย่างนี้เลยแหละ
เนาะ เขาก็เคยทานนะแต่จำกินไม่ได้
นี่คือหน้าตาของอะไรนะป๊อกกี้รสชาเขียวมัทฉะนะคะ
มันไม่มีหน้าตามันมีแต่ตัว
เราจะมาลองกัน
มันไม่ใช่รสวาซาบินะแต่มัน
รสชาเขียว
ใช่
ชาเขียวจริงๆเนี้ยชาเขียว
ไม่ดูเด็ก
น้ำปิง
น้ำปิงเฮ้ย ชื่อเหมือนลูกของป้าแหม่มเลยคนเล็กสุด
ให้ลุงลองดูนะ ลองไปไหนวะ
หวานจัดไม่ชอบนะ
อร่อย
บิง กินมะเขือด้วยอ่ะ
อร่อยนะคะเนี่ยอร่อยค่ะ
มะเขือเปราะ
อร่อยนะคะแต่ว่าไม่อร่อยเท่า
ปิงกินมะเขือ
ไม่อร่อยเท่ารสสตรอเบอรี่แหละ
ไม่อร่อยเท่ารสช็อกโกแลตสำหรับฉันอะ
น่ะรสช็อกโกแลตไปทานยัง
เราขอว่าหยิบแป๊บนึงนะคะ โอ้โหไม่ก่อนเลย
หนาว ไม่ชอบอ่ะไม่อร่อย
สำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
ห้ามหิวนะ อันนี้สำหรับคนที่ชอบชาเขียวนะ เดี๋ยวเราไปลองรีวิวสีดำกันเลยค่ะ อุ้ย
ดังดัง เอาฮะไปค่ะ
ขออภัยค่ะ ขออภัยนะคะ ที่ให้ดูวิวแบบเห็นกางเกงเดฟนะคะ
บิง บิง กินน้ำเปล่า
เราจะมา
มา
รสชาติยังไม่
กินเปล่า
เราจะมารีวิวป๊อกกี้
หายนะคะ
ชามะนาว
รสช็อกโกแลตกันนะคะ
นี่เลยภาษาไทยนะคะ
ชามะนาวกินเปล่า
ภาษาอังกฤษเราอ่านไม่ออกค่ะ
ใช่ค่ะหัวขี
อ่ะถ้าไม่กินไปตาน้อง
น้ำลายไหลนะคะ
อ่ะ
โอ้โหเธอ หยิบมาเป็นฟางเลย อ่ะ
อ่ะ นี่ค่ะคือหน้าตาของมันนะคะ
อร่อยนะคะ แต่ไม่อร่อยเท่าสตรอเบอรี่นะคะ
แล้วทำไมไม่ซื้อสตรอเบอรี่มา
แต่เธออร่อย
ใช่ฉันอร่อย
แม่ไม่ได้ซื้อสตรอเบอรี่มาให้กิน
โอ้ยโอ้ยขยาว
อะไรวะ
โอ้ย
ขยาวตอนนี้ค่ะเราอยู่ในรถค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่อยู่ในบ้านหรูหรา สไตล์แห่ง
นู่นใครมา
อเลนเดล
ป้าสามา
ป้าสาวอะ ข้างบ้านเขา
ป้าสาเอาอะไรมาเนี่ย
ข้างหลังเขา
อันจริงพูดตรงๆนะ เราไม่ต้องบอกว่าเราอยู่ในรถก็ไม่รู้ละเนี่ย
เออ
บรรยากาศรอบข้าง
เห็นบอร์ดไหมคะ ไม่ใช่โซฟานะคะ ไม่ใช่โซฟา
นี่โซฟานะคะนี่คือแบบ ที่นั่งค่ะ
เออ
โหเปื้อนมือเลยอะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดรัฐธรรมนูญนะคะ เราก็ไม่ใช่วันเสาร์นะ
เป็นวันพฤหัส
ใช่ คนนี้นะคะก็คือคนที่ติดตามเราอยู่นะคะ ก็คือเพื่อนของเราเอง
อะ
น่ะ แล้วเขาก็ดูคลิปเราไปแล้วนะคะ
ไม่มีคนทำมั้งถนนอะไปได้ป่าวทางนี้
น้ำหนักไปทำไป
ไม่
ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ไปทำ ใส่ช็อกโกแลตไปทำ
ใครเขียนอะ
ไปได้ไหมเนี่ย
ไหน นี่รสอะไรรสชาเขียวมัทฉะนะคะ
กลัวไม่ได้
เฮ้ย เราลองเอามา
มันสม
featuring กันนะคะ
เอามาเรา featuring ไม่เขาใช้คำพูดดีๆมาแบบผสมผสานกัน
ทำไมอ่ะ ผสมผสานกันนะคะ featuring รู้ว่าอะไร
featuring หมายถึงการมีปฏิสนธิกัน
โอ้โห เธอลองกินเนี้ย
เอามา
เหมือนผสมผสานกับรสชาติช็อกโกแลต
นี่นะคะเราจะตั้งชื่อว่ามัทฉะช็อกโกแลต
มัดช็อกโกแลต
มัทช็อกมัทช็อก มัทช็อก
เหมือนเขียนช็อกอะไรเงี้ย
มัทช็อกเขียนนะคะอี
เอาไปเขียนได้เหรอ
คิดอะไรเขียนถ้าเขียนได้
เรามาประมูลผลกันเลยค่ะ ช็อกโกแลต
อุ้ย
คือ นี่คือวิวของเรานะคะ เห็นหัวเราไหม หัวเรา
หัวเรานะคะหัวเรา
อยู่นี่นะ ไม่ใช่มองข้างบน
มันหล่นเนี่ยไม้ก็หาอะไรมามัดดีทาโร่ก็ได้ ทาโร่มามัดอะ
เราไม่ได้ซื้อมา
เฮ้ยช่างก็
ค่อยแวะเซเว่นแล้ว
โอ้
<laughs> แม่เธอนอ ตอนนี้เรามี สองหน่อนะ อีกหน่อหนึ่งก็คือโดนเด็ดไปแล้วนะ
รสชาติเขียวอะไอ้พี่ถ้าไม่กินยังอร่อยกว่าเลย
เอออร่อยกว่า อร่อยกว่า ที่จริงไม่ต้องจำเป็นก็ ใส่อะไรนะ ใส่ซอสไม่ใช่ ใส่อะไรนะ
ช็อกโกแลตเหรอ
ไม่จำเป็นต้องใส่เนี่ย
รสชาติค่ะใช้